องค์ประกอบของม้าอาชาในภิกุทั้งหลายม้าอาชาในพันธีของพระราชาประกอบด้วยองค์สามประการยอมเป็นม้าควรแก่พระราชาควรเป็นม้าต้นนับว่าเป็นราาพหนะโดยแท้องค์สามประการคืออย่างองค์สามประการคือสมบูรณ์ด้วยสีสมบูรณ์ด้วยกำลัง สมบูรณ์ด้วยความไวมาอาซาในพันดีของพระราชาประกอบด้วยองค์สามประการนี่แลยอมเป็นมาควรแก่พระราชาควรเป็นมาต้นนับว่าเป็นราสะหาณะโดยแทสันไดพิกุกสันนั่นเหมือนกันประกอบด้วยธรรมสามประการยอมเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายควรแก่ของต้นหับควรแก่ทักขีนา ควรแก่การทำอันสรีอันเป็นหน้าบุญอันยอดยิ่งของโลกทำสามประการคือภิกคุในรรำวินัยนี้สมบูรณ์ด้วยวันณนะสมบูรณ์ด้วยกำลังสมบูรณ์ด้วยวัวผิดปฏิพันภิกิคุผู้สมบูรณ์ด้วยวันณะเป็นอย่างใดคือภิกคุในรรมวนันนี่มีศีลสำรวมด้วยความสังวรในปฏิโมก เพียบพร้อมด้วยอาจาระและโคจรมีปกติเห็นภัยในโทษแม้นแต่เพียงเล็กน้อยสมททานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิคุผู้สมบูรณ์ด้วยวันณะเป็นอย่างนี่แลภพิคุผู้สมบูรณ์ด้วยกำลังเป็นอย่างใดคือภิคุในธรรมวินัยนี่ปรบรภความเพียรเพื่อละ,ะกุศลธรรมเพื่อให้กุศลธรรมเกิด มีความเขมแข็งมีความบากบันหมั่นคงบลละทิมทุระในกุศลธรรมทั้งหลายพิคุผู้สมบูรณ์ด้วยกำลังเป็นอย่างนี้แลภพิคุผู้สมบูรณ์ด้วยไว้ผิดปฏิพานเป็นอย่างใดคือพิคุในธรรมวินัยนี่หู้แจ้งตามความเป็นจริงว่านี่ทุกนี่สาเหตุให้เกิดทุกนี่ความดับทุกนี่ทางดำเนิน เพื่อให้ถึงความดับบูเรือแห่งถุกภิกคุผู้สมบูรณ์ด้วยไวพิปฏิพานเป็นอย่างนี้แลภิกคุทั้งหลายภิกคุประกอบด้วยธรรสามประการยอมเป็นผู้ควรแก่ของที่เขานำมาถวายควรแก่ของต้นรับควรแก่ทักขีนาควรแก่การทำามันสีเป็นน้ำบุญอันยอนยิ่งของโลกปรถมอาชานิยสูตร Perhati pidok sebab mahajula angkutaran nikai tiga nih bad.